แต่วันนี้ก็มีปอประสิทธิ์ชกครับเป็นคู่ต่อไปแล้วครับติดตามแล้วครับ
แต่ตอนนี้กลับจากอุบลมาที่นนทบุรีกันก่อนนะครับปากัดปอพีณภัทรเจอกับอาวุธเล็ก
นี่
เกียรติเจริญชัยนะครับมวยอีสานใต้พบกับมวยใต้ครับศรีสะเกษเจอกับตรังครับ
ทางด้านของอาวุธเกียรติเจริญชัยนี่เกิดที่ปะเหลียนจังหวัดตรังก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปฟิตซ้อมเตรียมตัวอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับค่ายมวยเกียรติเจริญชัยประเภทสื่อแปรเรียกอาจารย์นะครับ
ก็บอกแล้วครับชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยนั้นอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับ แต่เป็นไก่ตีก็ต้องแต่น้ำไม่เปื่อยนะเหนียวเหนียวมากครับ แต่ว่าวันนี้ทางด้านปลากัดบอกชื่อจะเอาไว้เรียกครับ ชั้นให้เป็นแค่วางของนั่นครับ
ไอเหนียวนี่ยืมแล้วไม่คืนหรือเปล่าครับ ไม่เกี่ยวนะ
อายุ
กระดูกเอาไว้ต้มซุปไปเลย
ปากัดอายุแค่20 ปีนะครับแต่วันนี้ไม่เกรงกลัวชื่อเสียงของฝ่ายน้ำเงินนะครับอายุมากกว่าตั้ง 7-8 ปีนะครับ
ถ้าเกิดน้องไม่กลัวพี่ก็สนุกแล้วครับแต่ถ้าเกิดน้องกลัวเนี่ยก็ลำบากหน่อยครับวันนี้ปลากัด
และกรรมการชี้ขาดบนเวทีก็เทคนิคของเราเลยครับหัวหน้าทีมเลยพิจิตรพรหมคงครับขึ้นทำหน้าที่ห้ามบนเวที
แข้งซ้ายครับอาวุธเล็กยังทักทายกันเบาๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอัดหนักๆแรงๆให้โมโหขึ้นมาสักคนนี่รับรองครับเดือดตั้งแต่ยกแรก คนละแผนแหละครับปลากัดต้องใช้สภาพร่างกายความหนุ่มความสดบดเข้าไปครับตรงข้ามกับอาวุธเล็กครับต้องใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านครับฉาบฉวยเข้าว่าครับแลกซึ่งหน้าไม่เอาวันนี้
ดูกันว่าจะมันเหมือนคู่ที่แล้วหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกกันไปว่าที่นี่โชคดีมีรางวัลนะครับเมื่อกี้นี้มวยคู่ดุเดือดของวีคที่แล้วเนี่ยก็จ่ายกันไปคนละ 7,000 บาทนะครับ
ครับก็ใช้สิทธิ์เลยนะครับนักมวยคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์มีแน่นอนนะครับนักมวยที่ โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดก็จะมอบรางวัลผู้ชนะของคู่เอกก็คือคู่นี้แหละครับ 5,000 บาทด้วยสจ.ไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบรางวัลผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ 3,000 บาทนะครับร้านสารแดมอบดูเดือด 2,000 บาทแล้วก็ยาบำรุงร่างกายเกรกคูนะครับมอบดูเดือดเพิ่มเติมให้อีกคู่ละ 5,000 บาทเรียกว่ารับเต็มๆ
ใช้สิทธิ์เลยครับน็อกคู่ต่อสู้ได้ก็มีรางวัลให้ครับดุเดือดก็มีรางวัลให้และใช้ศิลปะมวยไทยได้ยอดเยี่ยมก็มีรางวัลให้ครับโอ้รางวัลเยอะจริงๆครับ ตาม
อยู่ที่ว่าจะทำได้ไม่ได้นะนักมวย
มวยซ้ายกับมวยขวาครับคู่นี้ซ้ายของนี่ฮะจอมเก่าเลยครับอาวุธเล็ก ส่วนความสดความห้าวก็อยู่ที่ปลากัดนะครับวันนี้ปลาจะกัดหรือเปล่าวันนี้คุณป๋อง
ถ้าเกิดปลากัดมองกันละท้องนะครับเพราะฉะนั้นอย่าจ้องกันนานนะครับบนเวทีครับ
ต่างฝ่ายต่างระวังตัวแจครับ
พักกันก่อนครับ
ดูใจ
เฮ้ย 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 พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ PVC ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ GD Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง 25%แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น 10%เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้บอกครับ
ก็มีข่าวฝากนะครับสำหรับพี่น้องแฟนมวยแล้วก็เซียนมวยนะครับวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ครับอังคารที่กำลังจะมาถึงนะครับก็เรียนเชิญไปเตะฟุตบอลกันเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับเซียนมวยทุกท่านนะครับที่สนามฟุตบอลตะลุมบอล นะครับโยธินพัฒนา3นะครับหนุ่มบางกะดีฝากข่าวมานะครับแล้วก็ตกเย็นนะครับไปดูศึกเพชรเกียรติเพชรที่สนามมวยเวทีลุมพินีรายการดีๆที่ต้องบอกว่าไม่ดูไม่ได้ขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับเบนดิกผ้าเบรกเบนดิกมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกขอบพระคุณโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6 ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวชุดกีฬากีฬาประตูเหล็กไทยถ้าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอร์สีสันสมายรีสอร์ทหรูริมทางท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดอุทัยธานีวาตาชิกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริงรับประกัน3ปีเต็มเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกอุปกรณ์มวยท็อปคิงและทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตติเมธีครับ
คู่เอกของเรานะครับเมื่อยกที่แล้วนะครับก็บอกว่ามีการลองเชิงกันในช่วงแรกนะครับช่วงนี้มาถึงยกที่2น่าจะจริงจังกันมากขึ้นด้วย
เราย้ำกันแล้วครับว่า 10 พฤศจิกายนนี้ ชั้น 3 350 ท่านแรกครับซื้อตั๋วพอได้ตั๋วแล้ว เดินเข้าช่องชั้นที่ 3 ท่านจะรับเสื้อ คนละตัวแล้วครับตั๋ว1ใบต่อ1ท่านนะครับหมดแล้วหมดเลยครับรวมแล้วทั้งหมด500ตัวครับ เป็น
ต้องไปเร็วครับ
อยากได้เสื้อต้องไปให้ไวครับวันอังคารมะรืนนี้ครับ10 พฤศจิกายนนี้กับเพชรเกียรติเพชรเรียกว่าคอมวยไทยพันธุ์แท้พลาดไม่ได้ครับอยู่บ้านไม่ได้แน่นอน
เอาละครับยกที่2นะครับเดินเร็วขึ้นนะครับสเต็ปการเดินของปลากัดจะเดินเร็วขึ้นนะครับ อาวุธเล็กเตะซ้ายหลุดครับปลากัดคว้ามาได้ฟันศอกซ้ายเฉียวเฉียวครับยังไม่โดนเต็มที่นัก ซ้ายตรงครับอาวุธเล็ก
ตอนนี้สดจะบทเก่า หรือว่าความเก่าความเป็น กระดูกมวยของอาวุธเล็กครับจะสอนเชิงให้กับมวยรุ่นน้องครับ เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงใช้สมองมวยครับอาวุธเล็ก
เสียบขวายาวๆครับเจอศอกซ้ายนี่แหละครับเดินทะเลอะทะล่าเข้าไปนี่เจอศอกหงายท้องไม่รู้เรื่องนะครับปลากัดเพราะฉะนั้นนี่ต้องไม่บุมบามครับเดินอย่างมีสติ ขวางด้วยซ้ายขวางด้วยซ้ายเดินเร็วขึ้นครับปลากัดครับประมาณว่าหมดเวลาของพี่แล้วครับ พี่ชกมานานแล้วกลับบ้านพักผ่อนดีกว่าครับอัดด้วยเข่าแต่ว่าเจอเข่าซ้ายของอาวุธเล็กก่อน
โอ้เครื่องร้อนไวครับปลากัดร้อนไวครับไม่ต้องเผาหัวนาน เดินแล้วครับใช้แผนสดหมดเก๋าเลย
แต่ความเก๋านะครับอาวุธเล็กยังตั้งรับอย่างมั่นคงอยู่นะครับมีสวนแข้งซ้ายเป็นดอกด้วยครับ
เอาหมัด1 2 3ครับขวางไว้ เสียบซ้ายมาครับอาวุธเล็กกรรมการแยกออกมาครับตีกันช้าไปนิดนึงครับไม่ถูกใจไม่ทันใจกรรมการ
ใจเย็นไว้ครับอาวุธเล็กนี่ก็ใจเย็นจริงๆครับ นี่ครับ พยายามประเภทว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ โดนจังหวะสอง ปลากัดพยายามเบียดเข้าไปครับ นี่ฮะคิดไวทำไวฮะ สร้างจังหวะให้ไวครับ ได้จังหวะแล้วสับศอกครับ
โอ้ตั้งแขนดีแล้วฟันศอกซ้ายครับอาวุธเล็กพยายามจะเอาคืนเหมือนกันนะครับนี่ครับต้องตั้งแขนให้ดีนะครับถ้าเกิดเป็นแขนอ่อนนี่เจอศอกนี่มีโอกาสโชะ ฟันศอกซ้ายเอาฟันศอกซ้ายคืนครับต่างคนต่างเฉียวครับ
หนังยังเหนียวอยู่ยังไม่แตก ยังไม่แตกครับ ศอกของปลากัดนี่เริ่มฉวัดเฉวียงแล้วครับเฉียดไปเฉียวมา
อาวุธเล็กเริ่มไม่ใจเย็นแล้วนะครับสวนด้วยศอกซ้ายเมื่อกี้นี่ มวยสดเจอมวยเก๋านะครับแดงความสดจะเจอความเก๋าเป็นไงบ้าง
อาวุธเล็กมีซ้ายครับนี่ฮะเข่าซ้ายจิ้มออกไป มีเลือดไหลออกมาแล้วครับอาวุธเล็ก ป้าสิวๆครับพักก่อนครับยกที่3
หนูต้องเป็นเด็กดีนะ อย่าซนนะ บ๊ายบายครับ
อย่าให้ความสนุกของเขาต้องหมดไป อย่าให้อะไรมาปิดกั้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตเขา อย่าให้การเรียนรู้ของเขาต้องสะดุดลง เพราะความเป็นห่วงที่มากไปของคุณ ที่กรุงไทยแอคซ่าเราเชื่อว่าเขาต้องเติบโต และได้เรียนรู้ครบทุกมิติของชีวิต ดูแลครอบคลุมด้านสุขภาพของลูกน้อย คุ้มครองตั้งแต่ 1 เดือนถึง 22 ปี iChild Health Protection แผนคุ้มครองและดูแลสุขภาพเด็ก เพราะการปกป้องที่ดีที่สุด คือการปล่อยให้เขาเรียนรู้ กรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่ของการประกันชีวิต
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ GD Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง 25% แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น 10% เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ไป2ยกครับ ผ่านไป2ยกนะครับขึ้นสู่ยก3นะครับเพดานความเดือดก็เพิ่มขึ้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับท่านสจสมคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์นะครับสจไพบูลย์จันแจ่มนะครับมอบรางวัลน็อกทุกสัปดาห์ครับสจจากเขตปากเกร็ดนนทบุรีร้านสารแหน่ห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีเพราะ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตามน้องพอนะครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจมีจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศผลิตภัณฑ์ไลมอนปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านจะหมดไปครับโทรศัพท์ที่ 0817247097 ยากระใสเส้นตราโคทีมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นและก็ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวครับโดยหมอเหรียญคามบุตรของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวด
ครับเมื่อสักครู่นี้ภาพจับไปที่ข้างเวทีวันนี้แฟนมวยให้ความสนใจมาเกาะขอบเวทีมวยจิตมงกันหนาแน่นมากๆครับ
ครับเดินทางมาถึงยกที่3มุมแดงนี่คือปลากัด ป.พีณภัทรครับจากจังหวัดศรีสะเกษ น้ำเงินอาวุธเล็กครับจากปะเหลียนจังหวัดตรัง เปิดแล้วครับความสดของปลากัด ต้องคิดไวทำไวครับ โดนล็อกแขนและสับศอกครับปลากัดโอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่าเสียวสันดั้งเลยครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่นะครับ
สั้น
ขวางหน้าดันดันตัดล่างวางแข้งขวาวางขวาอีกทีหนึ่งครับปลากัดเดินเร็วขึ้นครับเดินเร็วขึ้นครับกระทุ้งเข่าซ้ายครับฟันศอกขวาไม่ถึงครับเจอศอกซ้ายโอ้โหถึงกับก้นเตี้ยครับ
โอ้ ย่อไปแล้วครับย่อไปเฉยๆครับแต่ว่าเด้งดึงขึ้นมาคืน
ได้เลือดไปในยกที่3นะครับน้องบอกจะขอเลือดพี่สักยกหนึ่ง
โอ้นี่คือความเก่าครับ ฟันทีเดียวสวนคืนนี่สะดุ้งเลยครับปลากัดแต่ว่า ซ้อมมาดีครับคุณป๋อง
สองมาดีนะครับโดนไปมีก้นเตี้ยเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดินขึ้นมาสู้ใหม่ครับเดินอัดด้วยเข่าซ้ายครับ ประมาทไม่ได้นะครับปลากัดเจอแข้งซ้ายของอาวุธเล็กครับฟันศอกขวามาแทงเข่าขวาครับ ขวางไว้เจอเข่าขวาของปลากัดครับอาวุธเล็กอาวุธเล็กต่อยซ้ายลำตัวครับเล่นที่ลิ้นปี่เลยครับ
วันนี้ปลากัดเจอมวยประเภทชั้นครูเข้าให้ซะแล้วครับ ต้องระวังต้องรัดกุมต้องให้เรียกว่าเหนียวแน่นเข้าไว้ครับ
หน้าตาแดงก่ำทีเดียวนะครับอาวุธเล็กไม่ได้เขินนะครับเจอพิษศอกพิษกำปั้น ขวางไว้ดันแทงเข่าซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายโต้อาวุธเล็กเจอเข่าซ้ายของปลากัดครับมีต่อยลำตัวครับเจอศอกซ้ายของปลากัด
โอ้โห วันนี้ปลากัดทุ่มเทจริงๆครับ
วันนี้ปากัดมาครบนะครับเดินหน้าไม่เกรงกลัวรุ่นพี่เลย
โอ้ ชื่อเป็นรองก็จริงครับแต่ชกไปแล้ว โอ้โหดูครับ อาวุธเล็กพยายามใช้ความเก๋าดันยันยันเขามาไว้ครับพอได้จังหวะก็ต่อยหมัดหรือไม่ก็สับศอก
เก๋าช่วยได้ไหมเก๋าช่วยได้ไหมปลากัดเดินขยมต่อฟันศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายครับอาวุธเล็กแทงขวาโต้ครับเอาอาจจะรัดจะขึ้นคอไม่ได้นะครับอาวุธเล็กนี่ไล่แขนดีครับไล่แขนดีตั้งแขนดีครับเจอเข่าซ้ายของปลากัดแทงขวามาครับหักเหลี่ยมมาแต่ว่าแหม
โอ้โห
ลูกติดตามไม่มี
หักไม่ไป ซ้อมมาเยี่ยมจริงๆครับวันนี้ปลากัด ดูครับ
จะไหวไหมครับ
ใช้แผนสดบทเก่าจริงๆตามที่วางเอาไว้เลย
อาวุธเล็ก เมื่อกี้เจอชกหน้าหงายไปช็อตหนึ่งเหมือนกันนะครับอาวุธเล็กจะไหวหรือเปล่า
ต้องให้รุ่นพี่ยุบให้ได้ครับ ให้ยุบให้ช็อตให้ได้ครับถึงจะเป็นนาทีทอง
ครับถ้าเกิดรุ่นพี่ไม่ยุบรุ่นน้องก็ต้องยับแทนแล้วครับเอาฟันศอกขวาศอกซ้ายครับศอกขวาได้ดีครับศอกซ้าย
เอา โอ้
ปากฉีกปากแตกแล้วครับทางด้านของอาวุธเล็กครับ
โห ดูครับ เรียกว่าเอาขวานเอามีดมาอย่างเดียวเลยครับทางด้านปลากัด กัดจริงๆครับกัดไม่ปล่อยด้วยคุณบอง้
โอ ต้องกัดแบบนี้แหละครับถ้าเกิดสบตาเดี๋ยวท้องครับโอ้โหนี่อาวุธเล็กนี่งดกินน้ำพริกไปหลายวันเลยครับปากฉีกพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
เฮ้ย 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 พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ PVC ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน
ทะยานมาแล้วทั่วโลก
D-Stone Move the world.
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด
กลับมาติดตามกันต่อนะครับข่าวดีครับสำหรับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตก็ขยายโปรโมชั่นเงินดาวน์ 26,000 บาทไปจนถึง 31 ธันวาคม 2558 นะครับนี่เป็นภาพช้าๆชัดๆนะครับนำมาให้ได้ดูกันจังหวะที่เจอศอกขวาศอกซ้าย ก่อนหน้านั้นแตกนะครับยก 3 ยก 4 นี้ถึงกับปากฉีกทีเดียวนะครับทางด้านของเจ้าอาวุธเล็กเกียรติเจริญชัยครับ
ต้องดูกันว่ายกที่4นะครับความเก่าจะเหลืออะไรมาสู้ความสดนะครับตอนนี้แตกไปพอสมควรเลย
ครับโอ้ ตอนนี้แฟนมวยสมาชิกมวยหูขาจรขาภูทรขานครบาลเนืองแน่นจริงๆครับ
ครับมีหมอมาครับทางด้านของมุมน้ำเงินอาวุธเล็กเกียรติเจริญชัยนะครับมีหมอดีมาแล้วนะครับไม่รู้ดีไม่ดีเลยครับต้องดูที่อีก2ยกสุดท้ายแต่ว่าตอนนี้มี5กำปั้นแล้วครับคือ
ครับ
50,000 บาท
หมอมาทำแผลให้อาวุธเล็กหรือยังไง
มาอัดฉีดอาวุธเล็กครับ
อ๋อมาอัดฉีดนะ
พอดีคุณหมอนี่เพิ่งออกจากเวรพอดีเลยเอามาอัดฉีด5กำปั้นให้อาวุธเล็กถ้าเกิดชนะได้ครับ
ยาวิเศษแล้วครับสำหรับยานักมวยเวลาสู้กันบนเวทีครับพี่น้อง โอ้โหเลือดกลบปากแล้วครับทางด้านอาวุธเล็กครับเอาครับยกที่4นี่คือคู่เอกคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
หมอให้ยาดีมาแล้วนะครับอาวุธเล็กจะได้ยาจะฟื้นแค่ไหนอีก2ยกที่เหลือครับ
ครับเดี๋ยวแฟนหมัดมวยทางบ้านจะไม่เข้าใจนะครับหมอยานี่คือภาษามวยนะครับก็คือคนที่นำเงินมาอัดฉีดนักมวยที่เป็นรองนะครับให้พลิกชนะ
ครับ แล้วก็ให้กำลังใจครับนักมวยถ้าได้รับชัยชนะมา ยาก็สำแดงฤทธิ์สำแดงเดชเลยเลยครับ โอ้ปลากัดวางแข้งขวา ต้องออกอาวุธต้องไม่หยุดแล้วครับปลากัด ถีบสกัดเอาไว้ อาวุธเล็กครับเบียดเข้าไป ขยับเข้าไปเตะต่อยซ้าย
ปากัดมั่นใจจริงนะครับมาถึงวินาทีนี้ชื่อเสียงไม่สำคัญแล้วครับ
ถ้าเกิดลักษณะให้อาวุธเล็กได้หายใจนะครับแต่ต้องระวังครับปลากัดเดี๋ยวจะเดือดร้อนครับ
ชกกับมวยรุ่นพี่ชกกับมวยชั้นครูนี่ต้องไม่มีหยุดครับ ต้องเอาความสดเอาพละกำลังชนเลยครับ หยุดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที นี่ฮะ
กัดเข้าไปครับเหมือนจะได้ยินครับทางด้านของปลากัด ป.พีณภัทรแข้งขวาครับเจอกำปั้นซ้ายของอาวุธเล็ก ต้องชนไปต่อเนื่องครับทางด้านของปลากัดครับ
โอ้โหเกมคู่ขี้สูสีจริงๆครับ เอาแล้วครับเอาเล็กเสียบเข่าซ้ายขวาและฉากออกไป ใช้สมองมวยสู้เลยครับ ใช้สมองมวยสู้กับมวยสดอย่างปลากัดครับ
ตอนนี้เรื่องของกระดูกมวยประสบการณ์มวยต้องงัดออกมาใช้ตอนนี้แหละครับอาวุธเล็กครับเจอความสดของปลากัดต้องงัดตรงนี้เข้ามา ปลากัดอู้หูแทงเข่าซ้ายครับขวางเจอเข่าซ้ายของอาวุธเล็กปลากัดแทงขวาอาวุธเล็กแทงซ้าย เกี่ยวไว้ได้ครับวางแข้งขวาขวาอีกทีหนึ่งครับของแถม
โอ้ ขวาเบิ้ลไปสองดอกครับ อาวุธเล็กประคองถอยฉากใช้สมองมวยครับ ตันแล้วโต้ครับ นี่โยนเข่ายาวๆครับปลากัด ขาไว้เหมือนกันครับ ผู้บรรยายก็ดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะคุณขวัญ
โยนเข่าขวาครับปลากัดครับ เรามีหน้าที่สร้างสีสันในเกมการชกนะครับคะแนนอยู่ที่กรรมการครับ
ครับเติมเต็มเรื่องอรรถรสการติดตามชมทางช่องนาว26ครับ
นี่นะครับมวยดีมวยเด็ดนะครับติดตามชมก็ได้ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับทุ่ม 45ถึง3ทุ่ม 45ครับ2ชั่วโมงเต็มๆครับ
โอ้ไม่มีหยุดจริงๆครับปลากัด ปลากัดต้องกัดไม่ปล่อยครับ
โอ้โหแต่ว่ายกนี้อาวุธเล็ก ยกระดับเกมของตัวเองดีขึ้นเยอะครับชูกำปั้นอาวุธเล็กก็ขอชูบ้างครับน้องชูแค่แขนเดียวครับอาวุธเล็กชูสองแขนเลย
เอาเลยบอกเดินเข้ามาอีกสิเดินเข้ามาอีก ปลากัดก็เดินนะแต่ว่าต้องไม่หลงเหลี่ยมหลงกลของทางด้านอาวุธเล็กครับ
เอาละครับแค่ยก4นะครับ ต่างคนต่างโบกไม่ให้เดินซะแล้วครับยังเหลืออีกยกหนึ่งนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเอ้าพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เฮ้ย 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 พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ PVC ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริงเกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
กลับมาติดตามกันต่อ
มาถึงยกสุดท้ายนะครับคู่เอกนะครับปากัดเจอกับ ทางด้านอาวุธเล็กนะครับดูกันว่ายกสุดท้ายนะครับใครจะคว้าชัยไปในคู่เอกของสัปดาห์นี้ครับ
นี่แหละครับไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวครับเพราะฉะนั้นนี่ชัยชนะนี่ก็ต้องลุ้นกันถึง5ยก แล้วก็เดินทางมาถึง3นาทีในยกสุดท้าย
บอกกันเลยครับว่ามวยดีๆมวยมันๆมวยสนุกๆอย่างนี้ครับท่านชมคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่เสมือนท่านชมศึกเกียรติเพชรไกลๆเลยครับแล้วก็ฝากเพชรเกียรติเพชรวันที่10พฤศจิกายนนี้ครับ ชูเจริญต่อยกับเพชรมรกตครับเมืองไทยเจอเสกสรรยอดวิชาปะทะฤทธิเทวดาก้าวหน้าเจอแสนครับรังพี่น้อยต่อย1ล้านเล็กฉลามปะทะสริวิตเตอร์เพชรเจอประกายเพชรรถเหล็กเจอพันพยัคฆ์สิทธิ์จากติ๊กครับอยู่ครบครับค่าดูเก็บแบบสมนาคุณครับ500 บาทเท่านั้นครับ
ไอ้ยะมวยอย่างนี้ต้องบอกว่าไม่ดูไม่ได้ครับแฟนมวยครับ ยกสุดท้ายครับ3นาทีครับไปทางไหนครับไปศรีสะเกษหรือจะไปที่ปะเหลียนจังหวัดตรังครับในเรื่องของชัยชนะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมคู่ขี้สูสี กรรมการให้คะแนนข้างล่างก็ต้องละเอียดเลยทีเดียว
สามท่านข้างล่างนี่ก็คือโรจนวัฒน์สมศรีธินกรณพัทลุงและสราวุธพรหมคงครับต่างคนต่างไม่เข้าแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ออกอาวุธก็ไม่มีคะแนนแหละครับ
ดูเดือนนั้น4 ยกนี่ถือว่าได้แล้วนะคุณป๋อง
ครับ
ต้องยก5ต้องได้ด้วยนะครับ
มาติดชึ่งติดชึ่งอย่างเดียวนี่ก็แม่
รางวัลดูเดือดมีให้นะครับ
ต้องบอกว่าผิดเวทีนะครับ
โอ้ ยก5ทั้งคู่ไม่ออกอาวุธกันแล้วครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจกรรมการพิจิตรบอกเอาอีกหน่อยนะ
ให้กรรมการตัดสินแล้วอ้าวเสียหลักครับทางด้านของอาวุธเล็ก
โอ้เกมคู่ขี้ชิงดำอย่างนี้ครับเสียเหลี่ยมเสียหลักนี่
โอ้
มั่นใจครับ ก็
ไปครับ
ก็ยังไม่แน่เสมอไปแล้วครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือ
ครับ ครับ โอ้
คู่นี้ครั้งนี้ไม่น่าจะพอแล้วคุณหวัง
ไม่พอครับต้องถามโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรดูครับ
ครับ
ว่าจะฉีกไหมในไฟต่อไปหรือว่าเอามาอัดกันอีก
ใคร เอาอีกก็ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้ว
ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย
กรรมการพิชิตบอกเวลายังเหลือเยอะ ออกอีกหน่อยอาวุธ
กรรมการก็พยายามเร่งให้นักมวยต่อยปากกันเพิ่มขึ้นแหละครับ แม่ถ้าเกิดลักษณะต่างคนต่างเต้น3 วา 2 ศอกระยะห่างแบบนี้
ครับ
ก็ตัดสินลำบากอยู่
คือกรรมการตัดสินไม่ลำบากหรอกคุณป๋องแต่พี่น้องแฟนมวยหรือมุมแดงมุมน้ำเงินต้องยอมรับเลยนะ
ครับ <laughs> ต้องยอมรับสิ
เพราะว่าท่านให้เครดิตเขาแล้วเพราะเขาให้ชกไม่ยอมชกยก5ฉะนั้นต้อง ให้เครดิตกรรมการเขาเลยครับทีนี้
ครับผม3ท่านข้างล่างนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโรจนวัฒน์สมศรีธินกรณพัทลุงและก็สราวุธพรหมคงครับ
ครับ แล้วก็ไม่ต้องถามแล้วครับมวยผมแพ้ตรงไหน
<laughs>
ยก5ไม่ยอมชกกัน นั้นสรุปกันแค่4ยกเลยครับมาถึงตรงนี้ครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือวิถีการแข่งขันที่เปลี่ยนไป ตาม ยุคสมัยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นหมดยกสุดท้ายครับ แต่ก็น่าเห็นใจนักมวยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอัดกันตั้งแต่ยกแรก
ธินกรณพัทลุงครับท่านที่1ท่านที่2สราวุธพรหมคง และสุดท้ายโรจนวัฒน์สมศรีคู่เอกครับคืนวันนี้ไปไหนครับศรีสะเกษหรือตรังครับ ชูสองมือ
ไปไหนไปเชียงใหม่สิ
ไปเชียงใหม่เจ้ากันครับ ไม่มีผู้ชนะครับเสมอกันครับ คือชนะทั้งคู่ฮะ
ครับผม
ก็โอเคนะคุณป๋องนะ
ครับผมก็โอเคครับก็เสมอกันไปนะครับก็บอกแล้วมีอีกภาคหนึ่งแน่นอนพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับคู่ต่อไปครับเด่นณัฐพงษ์เจอกับก้องปัตตภีครับ